สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกเข้าครัวอีกแล้วครับ ที่ผมเข้าครัวแล้วก็มีอาหาร บอกกล่าวท่านผู้ชมทุกวันนี้ก็เนื่องจากว่า เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นการที่เราจะ ทานอาหารอะไรก็ตามแต่ก็ต้องพิจารณาด้วยครับว่าทานไปแล้วเนี่ยมันจะครบ5หมู่ไหม แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ผมว่ามันเกิน5หมู่เพราะพวกเราเนี่ย ชอบทานอะไรก็ทานเยอะๆวันนี้ขออนุญาตท่าน ผู้ชมว่าวันนี้มาสาธิตเกี่ยวกับเรื่องการที่ผมทำอาหารทางอีสาน เพราะหลายๆมื้อทำให้ท่านอาจจะเบื่อนะครับแต่วันนี้ผมทำอาหารอีสานเขาเรียกว่าแกงเปิดรู้จักไหมครับแกงเปิดฮะแกงเปิดนี่เป็นชาวอีสานเขาเรียกกันว่าเป็นอาหารที่ธรรมชาติแบบบ้านๆไปหาหน่อไม้หน้าฝนนี่ยิ่งดีเลยครับไปหาหน่อไม้มานะครับแล้วก็ไปหาใบยะนางมาไปหาชะอมมาไปหาใบแมงลักมาเอาเครื่องแกงต่างๆเนี่ยเข้ามารวมกัน เขาเรียกมันเปลอะไปหมดก็เลยก็ชื่อว่าอาหารนี้เขาเรียกว่าแกงเปิด ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมว่าทำไมมาทำอาหารแกงเปิดวันนี้เนื่องจากว่า ผมเห็นแล้วมันหน้าฝนละหน่อไม้กำลังออกหน่อไม้นี่กำลังสดๆนะฮะถ้าท่านเอาหน่อไม้เป็นหน่อไม้สดนะฮะแต่วันนี้ผมทำไม่มีหน่อไม้สดแต่เอาหน่อไม้เขาเรียกหน่อไม้ต้มแล้วนี่แหละครับแต่ว่าถ้าได้หน่อไม้สดนี่โอ้โหสุดยอด เอามาสับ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 เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เอามาปรุงกันครับว่ามีอะไรบ้างหา สิ่งของที่สำคัญที่สุดแกงเปิดเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่ตรงที่ใบยะนางเพราะใบยะนางนี่มีเป็นหัวใจในการแกงเปิด ถามว่าทำไมต้องใส่ยะนางผมแปลกมากผมไปศึกษามาว่าอ๋อคนโบราณเรานี่ เข้าใจแก้นะเขาเรียกมีของแก้ เรียกเป็นยาแก้ หน่อไม้เนี่ยบอกเลยนะครับมันมียูริกสูงมาก แล้วมันร้อนฮะกินเข้าไปจะมีความรู้สึกมันร้อนยิ่งหน่อไม้ดองนี่โอ้โหสุดยอดเลย ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทานเลยครับเพราะมันเป็นพิษนะฮะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ย เขาเอาหน่อไม้มาเสร็จแล้วหาวิธีแก้ให้อาหารหน่อไม้เนี่ยจากความร้อนให้มันเย็นได้อย่างไรใช้ใบยะนาง ใบยะนางเนี่ยเด็ดมากโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยผมเรียนท่านว่า ถ้ามีใบยะนางทุกวันดื่มทุกวันทำเหมือนกับน้ำดื่มนะฮะ ลดแน่นอน รับรองได้ว่าเบาหวานท่านหายแน่เอาวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าผมมาทำแกงเปิดกัน อันนี้คือ ใบอีตูใบอีตูใบแมงลักฮะอีสานเรียกใบอีตูฮะแล้วก็นี่ก็เหมือนเดิมชาวบ้านปลูกกันทั่วๆไปข้างๆรั้วเขาเรียกว่าชะอม ชะอมนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆชาวบ้านเขาก็หามาอยู่ข้างรั้วนี่ก็เก็บเอามาใส่โอ้โหมันมาสุดยอด และก็สำคัญที่สุดต้องใส่อะไรครับในนั้นก็จะมีเห็ดฟางเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่โบราณเขามีเห็ดป่าเอามาใส่ เดี๋ยวนี้มันเห็ดฟางแล้วฟางนี่ก็สามารถสร้างเห็ดขึ้นมาได้และอีกอย่างหนึ่งครับสำคัญคือฟักทองแหมบังเอิญพอดีครับผมมีฟักทองเหลือจากเมื่อวานนี้แกงฟักทองแล้วพี่สาวจากชัยนาทให้มาก็เลยเอาขยักไว้นิดหน่อยนะการไว้นิดนึงเพื่อจะมาใส่เขาเรียกว่ากล้อมแกล้มเอาไปให้มันเปลือกหมดแล้วกันฉะนั้นติดตามครับรายการตำนานทันโลกมีเรื่องดีๆครับ
อุณหภูมิปกติ